ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่บ้านใหม่เกษมเหนือนะครับ นะครับก็ นี่วัดใหม่เกษมนะครับ ก็ อยู่ตำบลธารปราสาทนะครับอำเภอโนนสูงโคราชเองครับ เช้านี้เช้าวันที่ 25 สิงหาคมครับ กับเขางาม น้ำดีครับ น้ำยังขังเต็มเลยครับ ครับ ครับดีมากแถวนี้ นู่นมิตรภาพครับ ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในวัดใหม่เกษมครับอันนี้เกษมเหนือนู่นเกษมใต้แล้วก็ปราสาทใต้ ครับครับมาดูฝั่งนี้ครับ มา สูดอากาศแต่เช้าครับอันนี้ใหม่เกษมเหนือครับ โอ้น้ำดีเลย แถวนี้งามครับของงามมากครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ข้างในตรงมิตรภาพเช้ามาอากาศสดชื่นนะครับ แดดเริ่มออกครับ เมื่อคืนมีฝนตกปลาย นิดหน่อยแถวนี้ครับแถวนี้แถวตลาดแคแต่แถวหลังจากนี้ตลาดแคไปก็ไม่ตกครับ ครับครับสดใสอากาศสดชื่นนะครับ มีหมอกเรื่อยๆบ้านหญิงมีหมอกเลยครับ เห็นไหมไอ้น้ำขึ้นเต็มนะครับ ขึ้นเหนือต้นเขา ครับสวัสดีครับ